นี่ครับบรรยากาศ โดยรวม
วิ่งมาแล้วกระโดดเลย
นี่ตัวใหญ่
เชือกมันจะไปทำฉากกันว่า
ก็แต่ถ้ามันชนก็
ไอตัวเนี้ยไม่น่าชนหรอกมันดูหน้าดูดุอะไร
น่าแย่คน มุดแกบเลย สวยๆเลยครับผม อันนี้ลูกค้าสั่งจองไว้แล้วนะครับผมคอกนี้6ตัวนะครับ6ตัวนี้ไปแล้วนะครับ จองไว้แล้วนะครับ6ตัวนี้ปิดการขายแล้วนะครับ อันนี้ ชุดนี้ยังนะครับผม สนใจ ติดต่อได้นะครับผม มาแป๊บเดียวกินกลมแล้ว สวยๆเลย นี่ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับผม